Thor vs Electro ใครคือเจ้าแห่งสายฟ้า ทั้งคู่เคยเผชิญหน้ากันแล้วหลายต่อหลายครั้งในจักรวาลมาเวล comic โดย thor นั้นคือเทพเจ้าสายฟ้าแห่งนอร์สผู้มีพละกำลังความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์และความต้านทานไฟฟ้าโดยธรรมชาติ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้คงกระพันอย่างสมบูรณ์และสามารถอ่อนแอหรือบาดเจ็บได้หากได้รับความเสียหายที่รุนแรงมากพอ ในบางครั้งการต้านทานไฟฟ้าของเขาก็ไม่เป็นผลเมื่อถูกโจมตีด้วยไฟฟ้าหรือเวทมนต์ที่ทรงพลังเป็นพิเศษ ทางด้านอิเล็กโตเป็นที่รู้จักจากความสามารถในการควบคุมและจัดการไฟฟ้าทว่ากลับยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะสามารถต้านทานการโจมตีด้วยสายฟ้าของ thor ได้หรือไม่ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษจากพลังเวทมนต์ของโยเนีย และมีพลังมากกว่าไฟฟ้าทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ในการต่อสู้ของพวกเขาผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาหลากหลาย เป็นที่น่าสังเกตว่าบางครั้ง thor ก็สามารถเอาชนะอิเล็กโตได้จากการโจมตีด้วยสายฟ้า และความแข็งแกร่งทางกายภาพที่เหนือกว่า ในขณะที่อิเล็กโตก็ได้เปรียบในด้านของพลังไฟฟ้าที่มหาศาล ซึ่งสุดท้ายนี้แล้ว ผลการต่อสู้ระหว่างพวกเขาจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะและแนวทางที่ผู้เขียนเลือกศึกเจ้าเวหาฟาลคอน vs วอลเจอร์ฟอลคอนได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นนักบินและนักสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญ อีกทั้งยังเข้าถึงเทคโนโลยีและอาวุธที่หลากหลายมากกว่า ในทางวอลเจอร์ก็มีความฉลาดและความสามารถทางกายภาพที่เพิ่มขึ้นด้วยชุดของเขากรงเล็บที่แหลมคม และความสามารถในการสร้างลมกระโชกที่รุนแรง ทั้งคู่เคยต่อสู้กันในหนังสือการ์ตูนหลายเรื่อง ตัวอย่างที่โดดเด่นครั้งหนึ่งคือการพบกันครั้งแรกในกัปตันอเมริกา ฉบับ 134 วอลเจอร์ได้รับการว่าจ้างจากองค์กรไฮดราให้ขโมยอุปกรณ์ที่สามารถสร้างแผ่นดินไหวได้ฟอลคอนคือคนที่ได้รับมอบหมายให้มาหยุดยั้งเขาโดยใช้เรดวิงสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธี ในขณะที่วอลเจอร์ใช้กรงเล็บอันแหลมคมและความคล่องแคล่วในการบินเพื่อหลบหนี ในที่สุดฟอลคอนก็สามารถเอาชนะได้ โดยใช้เครื่องคลื่นเสียงเพื่อรบกวนการบินของวอลเจอร์ทำให้เขาตกลงมาจนพ่ายแพ้ไป ในโครงเรื่องเฉพาะนี้ฟอลคอนจึงมีบทบาทในฐานะผู้ชนะของการต่อสู้ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและความสามารถทางยุทธวิธีชิงไหวชิงพริบที่เหนือกว่า นอกจากนี้ความเร็วสูงสุดของวอลเจอร์อยู่ที่ประมาณ 95 ไมล์ต่อชั่วโมง ในขณะที่ฟอลคอนสามารถทำความเร็วได้ถึง 250 ไมล์ต่อชั่วโมงกรีนกอบลินได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครโจ๊กเกอร์ของ DC Comics กรีนกอบลินถูกสร้างขึ้นโดยสแตนลีและศิลปินสตีฟดิตโก้ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ในปี 1964 ตามที่ลีกล่าว เขากำลังมองหาการสร้างวายร้ายที่จะเทียบเคียงกับความนิยมของโจ๊กเกอร์ของ DC Comics ซึ่งเป็นหนึ่งในวายร้ายที่โดดเด่นที่สุดในเวลานั้นเลยทีเดียว ลีรู้สึกประทับใจกับความสามารถในการสร้างความโกลาหลและความหวาดกลัวของตัวละครโจ๊กเกอร์ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกสนานและน่าจดจำมากๆ จนอยากที่จะสร้างวายร้ายที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกันนี้ อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของตัวละครกรีนกอบลินคือพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ของเขา ซึ่งแตกต่างจากวายร้ายอื่นๆ ที่มีแรงจูงใจหรือเป้าหมายที่ชัดเจนกรีนกอบลินดูเหมือนจะมีความสุขกับการก่อความหายนะและความโกลาหลเพื่อตัวมันเอง สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายสำหรับ spiderman ซึ่งพยายามดิ้นรนเพื่อคาดการณ์การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของมันให้ได้ จากความพยายามที่ได้รับแรงผลักดันจากความปรารถนาที่จะสร้างตัวละครที่ทัดเทียมกับความสำเร็จของโจ๊กเกอร์ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและอารมณ์ขันที่บิดเบี้ยวของมันทำให้กรีนกอบลินกลายเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่โดดเด่นและน่าจดจำที่สุดในโลกของ spiderman ได้สำเร็จวินเทอร์โซเจอร์เคยได้รับภารกิจให้สังหารเชเกวารา ในโครงเรื่องของหนังสือการ์ตูนมีการเปิดเผยว่าบักกี้บาร์นส์ในช่วงที่เขากลายเป็น Winter Soldier ซึ่งถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจเพื่อสังหารเชเกวาราในช่วงสงครามเย็นผู้เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งและมีบทบาทในฐานะนักปฏิวัติภารกิจนี้ได้รับคำสั่งจากสหภาพโซเวียตที่มองว่าบุคคลนี้อาจเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของพวกเขาบักกี้เดินทางไปโบลิเวียซึ่งเชื่อกันว่าเชเกวาราซ่อนตัวอยู่เขาแทรกซึมเข้าไปในวงในของเชเกวาราและได้รับโอกาสสังหารเขาในที่สุดในขณะที่เขาใช้เวลาร่วมกับเชเกวาราและชื่นชมอุดมการณ์แห่งการปฏิวัติของเขาเขาเลือกที่จะไม่ดำเนินการลอบสังหารและช่วยเหลือเกวาราหลบหนีจากโบลิเวียแทนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวละครที่มีความขัดแย้งต่อสู้ระหว่างความภักดีกับหลักศีลธรรมของเขาเองการตัดสินใจของเขาที่จะไม่ฆ่าเชเกวาราเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องราวของเขาและนำไปสู่การไถ่บาปในที่สุดแม้ว่าตัวละครของเชเกวาราจะอิงมาจากบุคคลในชีวิตจริงแต่เหตุการณ์ที่ปรากฏในหนังสือการ์ตูนนั้นเป็นเพียงเรื่องสมมุติซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Winter Soldier แต่อย่างใดตัวตนด้านมืดของโทนี่สตาร์ค Superior Iron Man โทนี่สตาร์คย้ายไปอยู่ซานฟรานซิสโกและพัฒนาเวอร์ชันใหม่ของไวรัส Extremis ที่ใช้เพื่อเพิ่มความสามารถทางด้านร่างกายและจิตใจของเขาเอง นอกจากนี้ยังสร้างชุดเกราะ ironman เวอร์ชันใหม่เพื่อขายให้กับบุคคลที่ร่ำรวยและนำไปสู่ความนิยมและผลกำไรที่เพิ่มขึ้นให้แก่ Stark Industries จนเมื่อเขาประสบความสำเร็จและหยิ่งยโสโทนี่กลายเป็นคนใจแข็งและเจ้าเล่ห์มากขึ้นและเริ่มไม่สนใจความเป็นอยู่ที่ดีของผู้อื่นโดยเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเขาใช้เทคโนโลยีของเขาเพื่อควบคุมโครงสร้างพื้นฐานของเมืองและควบคุมตลาดหุ้นทำให้เกิดความวุ่นวายซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งกับฮีโร่คนอื่นๆเช่น Daredevil และ Pepper Potts โดยรวมแล้วโครงเรื่องของ Superior Iron Man เป็นการสำรวจตัวละครและแรงจูงใจของเขาในอีกด้านที่มีความคลุมเครือทางศีลธรรมและนำเสนอความแปลกใหม่ของตัวละคร Iron Man จากแบบดั้งเดิมได้อย่างน่าสนใจเจ้าของชื่อที่แท้จริงของ The White Wolf ใน Marvel Comics The White Wolf เป็นตัวละครแยกต่างหากที่ปรากฏตัวใน Black Panther ในปี 1999 เขาเป็นพี่ชายบุญธรรมของ tchalla ซึ่งกำพร้าตั้งแต่ยังเป็นเด็กเมื่อพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในอุบัติเหตุเครื่องบินตกเขาถูกพบและรับเลี้ยงโดยคิงทีชากาและได้รับเลี้ยงดูเคียงข้าง tchalla ในฐานะสมาชิกราชวงศ์วากันดาเขามีชื่อจริงว่าฮันเตอร์เป็นนักสู้และนักกลยุทธ์ที่มีทักษะและทำหน้าที่เป็นผู้นำของฮาทัตเซลาเซ่และเป็นกองกำลังตำรวจลับของวากันดาแม้จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ tchalla แต่บางครั้งก็มักจะขัดแย้งกับพี่น้องบุญธรรมของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการตัดสินใจเปิดประเทศและแบ่งปันเทคโนโลยีของ tchalla เพราะว่าในจักรวาล MCU นั้นได้มีการกล่าวถึง The White Wolf เป็นชื่อที่ตั้งให้แก่บักกี้ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่รับเลี้ยงโดยราชวงศ์วากันดาและได้รับเลี้ยงดูในฐานะสมาชิกของเผ่าหลังจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดในฐานะ Winter Soldier นั่นเอง wolverine และเซเบอร์ทูธต่างก็เป็นนักสู้ที่เก่งกาจและน่าเกรงขามที่สุดในจักรวาล Marvel Comics ทั้งคู่ต่อสู้กันหลายต่อหลายครั้งและผลลัพธ์ที่ได้ก็แตกต่างกันไปตามเรื่องราวและสถานการณ์เฉพาะมีหลายครั้งที่wolverine ก็ได้รับชัยชนะแต่ก็มีในบางเหตุการณ์อื่นๆที่เซเบอร์ทูธก็นำโด่งเช่นกันในการต่อสู้ตัวต่อตัวด้วยทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้นบวกกับพลังการรักษาที่รวดเร็วกว่าและไหวพริบเชิงกลยุทธ์ของwolverine อาจทำให้เขาได้เปรียบในการต่อสู้แบบตรงๆในขณะที่ความดุร้ายและพละกำลังของเซเบอร์ทูธก็ทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายและโหดเหี้ยมมากๆเช่นกันการต่อสู้ที่โดดเด่นครั้งหนึ่ง ระหว่างทั้งสองเกิดขึ้นในโครงเรื่อง Fatal Attraction ซึ่งถือเป็นการเผชิญหน้าที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของพวกเขา ในช่วงแรกเซเบอร์ทูธเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบกว่า เขาเหน็บแนมและเยาะเย้ยความอ่อนแอของ wolverine ก่อนจะทำการโจมกรงเล็บเข้าที่หน้าอกของ wolverine จนได้รับบาดเจ็บสาหัสในการตะเกียกตะกายอย่างสิ้นหวัง เขาปล่อยกรงเล็บอะดาเมนเทียม ส่วนแทงเซเบอร์ทูธที่ท้องทำให้เขาล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวดเช่นกัน ผลสุดท้ายด้วยพลังการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ก็ทำให้ wolverine สามารถเอาชนะได้ในที่สุด นี่จึงนับว่าเป็นการต่อสู้ที่ตัวละครทั้งสองได้รับบาดเจ็บสาหัสและส่งผลกระทบระยะยาวต่อทั้งคู่มาตั้งแต่นั้นไอซ์แมนยอมรับว่าตัวเองเป็นเกย์ การตัดสินใจให้ไอซ์แมนเป็นเกย์เกิดขึ้นโดยนักเขียนไบรอัน ไมเคิล เบนดิส ซึ่งกำลังทำงานในซีรีส์ All New X-Men ในปี 2015 โดยโครงเรื่องนี้ไอซ์แมนเวอร์ชันดั้งเดิมที่เป็นวัยรุ่นถูกส่งข้ามเวลาไปในอนาคต และค้นพบว่าตัวตนที่แก่กว่าของเขาเป็นเกย์ โดยนี่ถือเป็นการตัดสินใจโดยเจตนาของเบนดิสที่ต้องการสำรวจประเด็นของตัวละครและการเป็นตัวแทนในจักรวาล X-Men ในการให้สัมภาษณ์กับ The New York Times กล่าวว่าเขารู้สึกว่าการมีตัวละคร LGBTQ+ ในการ์ตูนกระแสหลักเป็นสิ่งสำคัญ และการทำให้ไอซ์แมนเป็นเกย์ก็เป็นวิธีที่จะทำให้ผู้อ่านที่เป็น LGBTQ+ มีตัวละครที่พวกเขาสามารถระบุตัวตนและเกี่ยวข้องด้วยได้ ซึ่งเขาต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับนักเคลื่อนไหวและผู้เชี่ยวชาญ LGBTQ+ เพื่อให้แน่ใจว่าการแสดงภาพของไอซ์แมนของเขานั้นจะต้องสมจริง และให้ความเคารพต่อกลุ่มคนเหล่านี้มากพอ นับตั้งแต่การเปิดเผยเรื่องเพศของไอซ์แมนตัวละครนี้ก็ยังคงเป็นตัวแทนที่สำคัญของความหลากหลายทางเพศในโลกหนังสือการ์ตูนทำให้เบนดิสได้รับคำชมจากแฟนๆและสมาชิกในชุมชน LGBTQ+ มากมายสำหรับการตัดสินใจครั้งนี้